ปิ้งปลาดุก พี่น้อง ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ใหม่ๆ เลย หอมๆ พี่น้อง รองด้วยตองกล้วยพี่น้อง เพื่อความสวยงามพี่น้อง ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกเลี้ยงพี่น้อง ถ้าปลาดุกนาคือสิบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้อง เพราะว่าน้ำก็หาสิมานี่พี่น้อง น้ำก็หาสิมานี่ กินข้าวเช้ากันพี่น้อง ก็สิกินข้าวเช้าแล้วก็สิได้ตัดใบข้าวพี่น้อง นี่แหละ เอานี่แหละพี่น้อง เอาละ เหลือเหือเดียวนั่นแหละพี่น้อง สองเหือทางเขาตัดแล้วเบิดละ ก็เหลือแต่เหือนี่แหละ ก็สิคอยตัดไป ฝนเมื่อคืนนี่ฝน ตกดีอยู่แม่น้อง เมื่อคืนนี่ ตกงามอยู่ น้ำไหล หอม หมักใส่เกลือพี่น้อง หมักใส่เกลือ หมักใส่เกลือใส่กระเทียม นี่แหละพี่น้อง ใส่สองอย่างนี่แหละพี่น้อง สิเน้นเกลือนะพี่น้อง พวกปิ้งนะ สิเน้นเกลือกับกระเทียมพี่น้อง ซื้อมาแต่หน้าบ้านมาพี่น้อง มันจะมีพวกกะปิเฮาก็มีพี่น้อง มีไก่ มีไก่ มีปลา นี่ซื้อมาปิ้งเองพี่น้อง กินแบบนี้แหละพี่น้อง กินง่ายๆ แบบนี้แหละ งบกะปลาตัวละ 10 บาทพี่น้อง ซื้อมาสองตัว 20 บาท แล้วข้าวเหนียวหัวได้หงาพี่น้อง กับซื้อพวกเนื้อไก่พี่น้อง มาปิ้ง ซื้อมากินเที่ยงพี่น้อง ทานสุกพี่น้อง สุกยาก ไตกับตับมัน เนี่ย แนวกินเฮา จะเน้นไปทางปลาไก่หลายกว่าพี่น้อง กินข้าว แล้วเป็นเนื้อหมูอะ ครับ อาทิตย์หนึ่งได้กินอยู่สามเทื่อพี่น้อง นอกนั้นจะเป็นปลา ปลา ไก่ เนื้อพี่น้อง กับผัก ก็สิมีพวก นอกบ้านนั้นก็เป็นพวกหน่อไม้ไปพี่น้อง แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ อาหารทะเลก็เป็นพวกปลาทูเนาะ กินดู ที่มันแล้วเข้านะพี่น้อง ของกินเล่นก็บ่ค่อยได้ซื้อกินพี่น้อง กินแต่หน้าเทศกาลเนาะ ของกินเล่น เช่นปลาหมึก หอยแครงมั้ง นี่ได้กินได้ยามเทศกาลเนาะ ถ้าเป็นหน้าเวียกก็เป็นจังซี่เลยพี่น้อง ไก่ ปลา เนื้อเนาะ ปลาครับ อยู่ข้างหลัง เหลือไง แต่บ่ค่อยนักยามตอนแลงมาเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลงสิเป็นพวกข้าวเจ้าไป ข้าวเจ้า แล้วก็ผัดเนี่ย บ่ผัดก็ต้มไข่ นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง มีอีกหลาย ห้อง มะนาวเฮาอะ ยกมาข้างสระ ทำอย่างนั้นเนาะ ตัดเข้าไปเขาเมืองมัน